มีเรื่องอะไรตาสัญเย
คือวันนี้ข้ามาหาพี่ไทยสร้างเหล่าจุนเนี่ยพี่พี่พี่นั่งก่อนได้ไหมพี่พี่พี่นั่งนั่งนั่งเราคุยกันก่อนนะพี่นะ
อะไร
นะหงอคงไม่เคยมารบกวนท่านหรอกนะคือถ้าข้าไม่มีเรื่องเดือดร้อนจริงๆแต่ตอนนี้มันเกิดมีมานะ
เรื่องอะไรเรา
เจ้าต้องปิดเป็นความลับนะถ้าบอกไปแล้วสัญญาต้องเป็นสัญญานะ
เออก็ได้เอาว่ามา
สัญญาต้องเป็นสัญญา
เอาเถอะนะบอกมาเถอะสัญญาก็สัญญาดิ
อย่าบอกใครเชียวนะ
เออนะ บอกมา
คือเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะคือมันอย่างนี้นะ
ยังไง
ขออวยพรให้
สร้างเหล่าจุน
จุนสันวันวันเกิดสมหวังทุกประการ
วันเกิดสมหวังทุกประการ
ขอบคุณขอบคุณทุกทุกท่าน
เฮ้ยอยากจะบ้าตายทำไมต้องมากันตอนนี้ด้วยนะเนี่ยท่านผู้ชมเฮ้ย
ตาเสนีมาอวยพรท่านสร้างเหล่าจุนด้วยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
สมแล้วที่เป็นผู้ปรุงโอสถสวรรค์ยิ่งแก่ก็ยิ่งหนุ่มนะเนี่ยนะ
สร้างเหล่าจุนพวกเรามาพร้อมหน้าแล้วเราจะเชิญเจ็ดนางฟ้ามาร่ายรำศิลปะสวรรค์อวยพรวันเกิดให้ท่านสร้างเหล่าจุนพวกเราเห็นด้วยไหมคงไม่มีใครค้าน
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ค้านอยู่แล้ว
เลยขอครับ
อ้าวทำไม
มีเสียงเดียว
คือนางฟ้าทั้งเจ็ดทำงานเหนื่อยกันมาทั้งปีทั้งชาติแล้วให้เขาพักเถอะให้เขามาร่ายรำอีกวันนี้ก็ไม่ต้องพักกันนะพักร้อนก็หมด
อาติโทเอ้ยตาเซินเย่พวกเราทุกคนเต็มใจจะมาอวยพรวันเกิดนางฟ้าทั้งเจ็ดก็ยินดีด้วย
จริงด้วยจริงด้วยช่วยกันย้าย
ย้าย
ย้าย
ดีหน่อย
แฮปปี้
เออ
ตาเสนีช่วยกันยกโต๊ะหน่อยดีไหม
ได้ได้ได้จะช่วยท่านยกเองนะหนึ่งสองสามมา
เอาเนี่ยนะตัดสินใจอย่างนั้นมันไม่หนัก
มามายกได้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 
อ๋อดีละดีละดีละ
เอาตั้งตรงนี้ล่ะ
ดีดีวางไว้เนี่ย
นี่ ตา ตาเสนี
นะฮะ
มองตักหมอทำไมอ่ะ
อ๋อคือคือคือว่าคือ
เงเซียนฮ่องเต้เสด็จแล้ว
โถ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 
ถวายบังคม ตามสบายตามสบาย นั่นเจ้าคือ
คือหม่อมฉันสุนหงอคงแต่ว่าพระของฝ่าบาทเรียกอะ
สุนหงอคงเหรอ ทำไมจะถึงเสียมารยาทเห็นข้ามายังไม่หันหน้ามาเข้าเฝ้าอีกเหรอ
โอ้ยงานกลอยเฮ้ยข้าชี้เทียนท่าเซินสุนหงอคงเกิดมาไม่เคยขายหน้าแบบนี้ตายไม่ตายวะ วัดข้าสุนหงอคงไม่เกรงฟ้าไม่กลัวดินมาแต่น้อยเมื่อท่านอยากชมเชิญชมให้เป็นบุญตาเลย
สุนหงอคง
นี่อะไรกันเนี่ย
ที่กราบทูลฝ่าบาทเราศิษย์อาจารย์สี่คนผ่านเมืองลับแลนะดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ตั้งครรภ์เข้าทำให้เราสี่คนตั้งท้องหม่อมฉันขึ้นมาเพื่อขอยาถอนคำสาปของฝ่าบาท
แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
แปลกเฮ้ยการเดินทางไปแสวงบุญนะพวกเจ้าทั้งคณะก็ต้องประสบเคราะห์กรรมมากมายครั้งนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก ไทยสร้างเหล่าจุน เจ้ามียาที่แก้ไขไหมให้เขาศิษย์อาจารย์ผ่านพ้นเคราะห์กรรมไปจะได้เดินทางไปแสวงบุญต่อได้ยังไงล่ะไอ้ยะค่ะ
ไม่เงี้ย
อาจารย์
เข้ามาในห้องยาเอายาลบคำสาปมาด้วยเลย
ทราบแล้ว
โอ้โยมียาลบคำสาปเขาไม่ต้องกลัว รีบออกมาแล้วเอาว้าวโอ้ยเจ้าบ้ามันถีบข้าอีกแล้วเดี๋ยวมาทุบหัวเลยโอ้ยอย่าดิ้นสิลูกโอ้ย คือเราเคยบอกท่านผู้ชมแล้วใช่ไหมครับว่ามิงเยี่ยคือลูกพี่ลูกน้องของอ้างไห่ยีเป็นลูกสาวคนสวยของจอมกระทิงดุเมื่ออ้างไห่ยีไปเป็นกุมารทองทำให้หมิงเยี่ยไม่พอใจหงอคงอย่างมากยิ่งโดนทำโทษเพราะหงอคงด้วยเขาถือว่าแค้นนี้จะต้องชำระสะสางเมื่อมีโอกาสทองมาถึงมือแล้วเรื่องอะไรจะปล่อยให้ผ่านพ้นไปง่ายๆล่ะครับ
ข้าจะเอายาบำรุงครรภ์ให้เจ้า ลูกเจ้าจะได้อ้วนท้วนแข็งแรงแม่ก็จะสมบูรณ์อีกด้วย
การเดินทางไปชมพูทวีปนะหนทางมันลำบากต้องอดทนกันหน่อยนะ
พระยาค่ะหม่อมฉันทราบเอาเรายามาให้ข้าหน่อยมามา
พระบาท
เทพทั้งหลายงอคงไปก่อนแล้วนั้นลาละไปแล้ว
ไหนๆก็มาแล้วอยู่กินซาลาเปากันหน่อยสิ
ไม่ไม่ไม่คืนคืนรอพอดีอาจารย์ข้าคลอดแน่แล้วสู้คงความลาแล้ว
พระถังซัมจั๋งกับศิษย์ของเขาคงจะเหน็ดเหนื่อยแน่ๆแล้วยิ่งมาท้องตอนนี้ซะอีกด้วยนะฮะ
น้องพี่มาแล้วพี่มาแล้วจ้าจ้าจ้า
เออ สิพี่มาแล้ว
พวกจะมามาจะมาสร้างความวุ่นวายหรือไง
นี่เจ้าเป็นไงบ้างอะใกล้คลอดแล้วยังไปไหนมาไหนอีก
วางใจเถอะข้าไม่เป็นไรอ่ะไปขอยาลบคำสาปมาได้แล้วเห็นไหมนี่ไง
เออเด็ดพ่อ
มีทุกคนด้วยอาจจะเป็น
ขอมั่ง
เอาไปแบบคนละเม็ดคนละเม็ดเออเห็นไหมเออแล้วเม็ดนี้
เออยานี่
ไอ้ยา ไม่ใช่ของเจ้า อาจารย์
ดีแล้ว
ศิษย์ถังซัมจั๋งพร้อมด้วยศิษย์เอกทั้งสามจะเดินทางไปชมพูทวีปเพื่อปลดทุกข์ให้กับชาวถังทั้งหลายเผลอพลั้งไปดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์เข้าเลยทำให้เกิดการตั้งครรภ์ขึ้นมาแต่ว่าหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของผู้หญิงศิษย์ไม่กล้าแย่งหน้าที่ของผู้หญิง จึงจำเป็นต้องยุติการให้กำเนิดอีกชีวิตหนึ่งพระพุทธองค์ทรงเมตตาด้วย
ทรงเมตตาด้วย กินเลย อ่าทุกอย่างเรียบร้อย
เรียบร้อย
ฟ้าแจ้งจางปาง
ฟ้าแจ้งจางปาง
ชี้เทียนตาสั่นใช่ออกสามศอกจะให้ยิ่งหลอกให้ท้องได้ไงจ้า เข้ามาเลย
คนงามเจ้านี่ขี้เล่นจริงๆนะเออนึกว่าเราโง่หรือยังไงเจ้าหน้าขำซะมากกว่าแหมอยากได้ยาบำรุงครรภ์ก็บอกสิในพระตำหนักมีมากมายมีประสิทธิภาพด้วยทำไมต้องเดินทางไกลไปขอเดินสองก้าวก็ได้มาแล้วไง
อ้าว
เฮ้ยเหมือนกันเลย
เหมือนกันเป็นศิษย์พี่ใหญ่จริงเหรอเนี่ย
เฮ้ยของเราของแท้รสช็อกโกแลตอย่าไปเชื่อข่าวลือนะนี่ยานี่มาจากสวรรค์นะได้ได้ได้ยินไหม ยาลบคำสาปกำลังออกฤทธิ์แล้วปึ้ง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 
ใช่มันเป็นเสียงในท้องเจ้ามันทำให้ท้องของเจ้าแข็งแรงขึ้นไงล่ะ
นั่นไงนั่นไง
พี่ใหญ่ โอ้ขึ้นนะดื่ม ดื่มสิดื่มเข้าไปหมดดื่มดื่มกินเข้าไปกินเข้าไปกินกินกินหมดกินไปกินอ่า เหลือสักหยดแข็งมากเลยนี่นี่นี่กินเข้าไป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 นี่โป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่ ไม่เหลือสักหยดยินดีด้วยจะกำลังจะมีลูกจะกำลังจะร่ำรวยแล้ว ชัดเห็นไหมเห็นไหมป่องแล้วใช่ไหมป่องแล้วใช่ไหมบอกแล้วป่องแล้ว ยินดีอีกครั้งหนึ่งกำลังจะร่ำรวยกำลังจะมีลูกแล้ว
เจ้าลิงหน้าขอนข้าขอแลกชีวิตกับเจ้า
มาเลยมาเลยมาเลยข้าขอจะอยู่จับตัวข้าได้ก่อนนะ
หยุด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 
อย่ามาว่าข้านะสิ่งก็จะกลั่นแกล้งข้านะข้าน้ำย่อน้ำมงนะเขาอยากยาบำรุงครรภ์ให้ข้ากินทำไม
เอออาจารย์ให้ความเป็นธรรมกับข้าเจ้าลิงหน้าขอนปรักปรามข้าอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้ข้ากินอาจารย์ช่วยข้าด้วย
เจ้าดูเจ้าทำสิฉีเทียนตาเซินเจ้าก็ยังกล้าไปวอแวกับเขาข้าเคยเตือนให้เจ้าทำงานดีๆอย่าไปก่อเรื่องก่อราวขึ้นมาหากเง็กเสียห้องเตะสองสาบจะหาว่าข้าไม่อบรมเจ้านี่ไม่ดีเราศิษย์อาจารย์จะถูกลงโทษทั้งคู่
ข้าไม่ได้มาฟังเจ้าเทศนานะเอายาลบคำสาปมาให้ข้าสักทีแล้ว
เฮ้ย ตามข้ามาดิ
เจ้าตามเข้าไปด้วย ยังไม่เข้าไปอีกเหรอนี่ท้องชน นะ
อ่ะ นี่คือยาลบคำสาปน้ำศักดิ์สิทธิ์เอากลับไปให้พระถังซัมจั๋งกับผู้น้องเจ้ากิน
ข้ายังไม่ไว้ใจเท่าไหร่หรอกนะเพื่อความชัวร์ให้ศิษย์เจ้ากินซะก่อนหากเขาไม่ท้องข้าก็จะเชื่อ
เห็นข้าเป็นหนูลองยางั้นเหรอ
จะกินหรือไม่กินอ่ะ
ไม่กิน
มิเยี่ย เจ้าเสียมารยาทนะ ตอนนี้เจ้าก็ตั้งครรภ์แล้วต้องกินอยู่ดีอ่ะ อ้าวอย่าโอเอ เอาสิกินเข้าไป
อืม อืม
กินสิ
อืมอืม อืม อ้าวล้มต้องยืนโอ้อ้าว เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้
หลังกินยาแล้วเขาจะหมดสติสมประดีลมปราณจะย้อนคืนกลับ ภายในสามชั่วยามท้องก็จะยุบแล้วก็จะฟื้นตามเดิม
การกำจัดทารกอาศัยตอนนอนเหรอถ้านอนแล้วไม่ฟื้นเลยจะทำไง
เฮ้ยไทยซาเราจึงโกหกได้ที่ไหนล่ะ ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อสิ
ได้ข้าจะเชื่อท่านอีกนะ หากแกล้งข้านะข้าจะมาถล่มให้ราบไปหน้ากลองเลยคอยดู
เออไปถึงไหนแล้วสิพี่ใหญ่
ใหญ่ยังไม่กลับมาอีกอุ้ยอ้าแย่แล้วไปแค่นี้ทำไมถึงได้นานอย่างนี้ไม่รู้แย่จริงๆเลยโอ้ยไก่จะเข้าซะก่อนพี่ใหญ่กลับมานะสิ
น้อง
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปกันพี่ใหญ่
ชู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 
ว่าไง
ๆอย่าให้ทัพเขารู้เด็ดขาดนะ นี่ เจ้าจะอยู่นี่
โอ้ย
เนี่ยเขาเป็นห่วงพวกเจ้าไม่รู้ได้ยามาหรือเปล่า
ข้าได้มาแล้วละ เราจะต้องกินก่อนกินที่ท้องยุบก่อนแล้วค่อยประกาศกับเขาถ้าแม่ทัพเฟยหูเราไว้ใจเจ้าถึงให้เจ้าอยู่ด้วยอย่าไปแพร่งพรายเด็ดขาดชนะจำไว้นะถ้าแม่ทัพนะนะจำไว้นะ
แน่นอน
เอาละ
กินเลยกินเลยมามามากิน
กิน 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 กินกินอาจารย์อาจารย์กิน
กิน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 
กินกินให้ช้าก่อน
เอาละไปยาปลอมเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ยาลดความสารนี่กินแล้วมันต้องหมดสติสามชั่วยามก่อนจะกินเข้าไปต้องหาที่นอนให้อยู่ในท่าที่เรียบร้อยกันประเจิดประเจ้อ
จริงด้วยจริงด้วย
จำไหมเอาไหม
ใช่แล้ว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 หาที่นอนให้หมออาจารย์มาทางนี้ทางนี้อาจารย์ทางนี้
มามา
เอาตรงนี้นะ
ทำไมท่านเฟยหู มานี่
ว่าไง
จะไม่มีอะไรทำนะเก็บข้าวของให้เราด้วยนะตอนนี้เราจะทำแท้งนะคงต้องนอนอีกนานนะพอตื่นขึ้นมาเราจะได้รีบเดินทางเลย
เร็วอย่างนี้ใช่เหรอ
ใช่แล้วล่ะเอาละราตรีสวัสดิ์นะ